ใช่ก็เปลี่ยน ที่แน่ปุ่มปืนอะผมเปลี่ยนตั้งแต่ต้นเลย
มาไปเข้า Intel
นี่มาเกิดที่นี่เลยอ่ะ ผมเอาละ sniper
เห็นมีคนเนี่ยมันชอบไอ้นั่นมันชอบนอนบนเนี้ยนอนบนไอ้นี่เขียวเนี่ย
ลูกซอง นะ รถบัสเนี่ยทำไงกระโดดมาเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่รถบัสดิ ไอ้อะไรนะตู้คอนเทนเนอร์เขียวนี่เนี่ย
จะขึ้นมายังไงกระโดดจากบ้านลงไปเหรอ
ไม่รู้อ่ะผมเห็นมันทำคลิปแล้วมันนอนอยู่บนนั้น
น่าจะ น่าจะกระโดดจากบ้านลงไป ผมก็โดนอยู่ช่วงนี้แม่งไปไปซุ่มจุดแปลกๆอ่ะเกือบตาย โอ้ยของเต็มเป้แม่งลืมเอาออก เอามีการถอนดึง
เอ้ยของไม่มีเลยว่ะ
โอ้ ผมเล่นไม่ได้ว่ะตะบอสถอยหลัง
มันก็ยังได้อย่างนั้นน่ะ คืออย่าง พับจี เมื่อก่อนมันก็เอ้ยเชี่ยของไม่มีจริงนะเฮ้ย
ผมต้องนั่งอยู่ที่แป๊บนึงนะบอสมันเกมมันถอยหลังตลอดเวลาเลย
ไม่ประเด็นคือไม่มีของ drop เลยเนี่ย ลินชงลินชักก็ไม่มีเลยเฮ้ยเป็นไปได้ไงไม่ใช่แล้ว
โอเคปิงรถละ
เฮ้ย
เล่นได้แล้ว
ไม่ใช่ละผมว่า โดนไอ้นี่รูทหมดแล้วเนี่ย
โปรนี่เหรอโปรรูทเหรอ
เออไม่เหลือของเลยอ่ะไม่ใช่แล้วเนี่ย
เนี่ยปิงเงินเพิ่งกลับมาเนี่ย
ผมไม่ปิงผมปิงผมไม่ขึ้น
เฮ้ยมึงอะไร
ไปตึกสามไหมคอนตักสามไหม
ได้ได้
ไปเดี๋ยวลงไปข้างล่าง
วี พี โอ เก็บเสียงยิง
เอ้ย
ยิงไอ้นี่นะบอสยิงระยะอ่าประมาณสักสามสามสี่ร้อยเมตรโดนหัวเต็มเต็มไม่ตายนะ
ไปไป ไป
เลือดพุ่งอ่ะ เสียงระเบิดจากไหนตะบอสเมื่อกี้
เอาเดี๋ยวคอนตักหนึ่ง หรือตักปลาปอ
โอ้ยภาพถอยหลังตลอด
เออโดนโดนดึงละโดนดึงละโดนดึงละ
ตึงตลอด
ไม่เซิร์ฟอะไรไม่รู้
น่าจะเกาหลี หรือญี่ปุ่นนี่แหละ
เสียงข้างขวา เสียงข้างขวา
คือห้องอาวุธ นี่ อยู่ห้องอาวุธ
อ่าผมอยู่เลย
โอ้ยโคตรตะบอส โอ้ยผมตายว่ะมันเอาปืนพกยิงผมตายเฮียลูกซองผมยิงไม่โดนเลย
มันอยู่ในห้องเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันเจ็บมันเจ็บ ถ้าเพชรเช็ดมันตายเฮีย
ตาย
สวย ได้ฮะ
ได้ได้
ดีมาก โอ้โหดาบอย่างเท่ อืมตะบอสเจ็ดร้อยชั่วโมงเร็วให้สามละ
เอ็ม พี เจ็ด อะไรเดี๋ยวมันใช้มันปืน
ธรรมดา
เอ็ม พี เจ็ด
อ้าวเหรอผมนึกว่าปืนพก ดูนะผมยิงมันเท่าไหร่ โหแต่บอสยิงติดเกาะไปร้อยยี่สิบสองไอ้ชี้ <laughs> เพชรมาร์คชิปไงมาร์คชิปยิงเกาะไม่เข้าอยู่แล้ว ได้ไม่เป็นไร เกาะมันพังแน่นอนแต่ว่าดูเกาะมันดิเกาะมันเหลือศูนย์นะ สร้าง damage เนื้อให้มันร้อยห้าสิบห้าติดเกาะห้าร้อยยี่สิบสอง
ไอเชี่ยยิงหมวกไม่เข้า what the fuck
โอ้โหกระสุน เอ พี ด้วย
ไม่ใช่ไอสุนไอทีสี่หกเนี่ย
จริงดิ ใช่ใช่ตอนนี้ยิงไม่ค่อยเข้าแต่บอสหลายทีเลย ผมก็ไม่รู้มันเกมมันปรับแล้วมั้ง มันปรับช่วงปลายไว้แล้วมั้ง กระสุนมันตายง่ายตายเร็วเกินไม่ปรับ
ตายไหมไอสัตว์ น่าจะตายนะ เช็คก่อน
ผมคิดว่าเกม เกมมันปรับท้ายไว้แต่บอส
ตายตายตาย แม่งต้องซ้ำสองนัดเออคนละ
สองตัวเลยเหรอ แต่บอสทีสี่หกยิงใครไม่ตายแต่บอสยิงคนเหรอ
ทีสี่หกใช่ยิงคนยิงไอ้คนอีกอีกตัวหนึ่งไงมันอยู่บนไอ้นี่ มันอยู่บนอะไรนะไอ้ตัวแท่งเหล็กตรงจุดใหม่อ่ะ
อืม
เออผมยิงไปหมวกเป็นหมวกเห็นเป็นรูเลยอะแบบเห็นเป็นรูรูกระสุนเลยอะ
มาร์คชิปจำไว้เลยมาร์คชิป มันจะเล่นเล่นเป็นสไนได้ มันเอ้ยมันใส่ก่อนอะไรแต่บอสเมื่อกี้ไอ้ตัวนั้น
ตัวไหนเกาะห้าเกาะห้า
ไอ้ตัวไอ้ตัวแรกตัวแรก เกาะห้าใช่ไหมมันเกาะหน้ามันเหลือศูนย์เลยวะ
เกาะ Defender ไม่รู้อะ
ยิงรู้ว่าติดหมวกวะไม่รู้อะติดเกาะอะไรมันไม่รู้อะ ห้าร้อยกว่า
เสียงตรงไหนวะ ไอเชี่ยล่วง จิบหาย เจ็ดเค วันมอ เอ้า วางระเบิดตายตัวนึง ต้องปั๊ม
เอา
<laughs>
เฮ้ยแต่บอสตานี้แม่ง
ฟุกว่ะ
ยิงเยอะจังวะ
ฟุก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 
ดูเมจแม่งมันเอาโดนโทร ตายจากไหนมันถล่มอิสราเอลทุกวันตรงนี้แม่งมันแสดงมันเตรียมการมานานมากเลยนะชัวร์เลย
โอ้โหยิงไม่ทันแม่งไอ้ตึกอินเทล
เตรียมการไว้ คนอีกแล้วเหรอ
อ่า
สงสัยมันอยากให้ตาบอสผ่านแล้วมั้งเนี่ย
เอ้ยสองตัวเข้าไปแล้ว
ได้ตัวนึงแต่ว่า สู้ๆนะ ได้ตัวนึง
ติดเทียดโอ้โห
โอ้ยอ่า
เฮ้ยโอ้โห
อะไร
ไอ้บ้าเอ้ย
ไม่
แม่งวิ่งไปออกกันแล้ว ไม่ทันแล้วมันทะลุตึกแล้วเฮ้ยเจอแล้ว โอ้เฮียไม่ไม่ตาย ออกตรงรถถัง
อยู่ ที สี่หกเกาะสี่เบอรี่ไฮหมวกที่ใส่แม่งเต็มที่เบอรี่ก็หมวกสี่อ่ะมันคงไม่มีหมวกห้าหรอก บั๊กจริงไม่ไม่บั๊กก็ปรับอะไรสักอย่างเลย ยิงอย่างนี้หลายทีแล้วแม่งไม่ตายงง ยิงสแคปไม่ต้องถามไปยิงหัวสามนัดตาย
เสียงปืนตรงไหนวะ มันมีคนขว้างระเบิดใส่ผมด้วยเจอ เจอแล้ว
ได้ไหม
ผ่าน
ผ่านเฮ้ย เจ๋งเว้ย เอาเรื่องเว้ยตาบอสของจริง
เฮ้ย ดี บี แอล เวลสี่สิบเจ็ด
แต่บอสเคยทำ quest ยิงคนตัวเปล่าที่วูดเสร็จไหม
ไม่เคยอ่ะไม่เคยทำเลย
คนคิด quest นี่ก็นะเหี้ยมึงแต่ว่าถ้ามันทำถ้าจะทำจริงก็ทำได้แต่มันคงจะเหนื่อยน่าดูอะ
ทำได้นะ ไม่งั้นเขาจะ
มันเสียเวลาน่าดูเลยแหละ
เออ
คงต้องไปแบบนั่งแง่งอยู่งั้น วิ่งวิ่งยิงก็ไม่ได้ วิ่งยิงก็ได้แต่ว่า เฮ้ยรู้ไหมผมทำไงดี จะจ่อห้าเมตรอะไอ้เหี้ยเกมแม่งเหี้ยเกินมึงทำอะไรเนี่ย หึ แต่บอสทำไมมันขึ้น damage to body แปดสิบเอ็ดอ่ะผมยิงหัวเลือดมันอยู่ที่หัวแต่บอส เกมเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้ว
ถาม ถาม ถามเดฟเดียว <laughs> ถามผมผมก็ไม่รู้
เฮ้ยแต่บอสไม่ใช่แล้วนะ ผมว่ามันเกมมันต้อง ชัวร์เลยมันต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วเนี่ยหรือว่ามันต้องยิงจนกว่าจะครบสี่ร้อยเรือ scav อ่ะ
ไม่เกี่ยวผมยิงนัดเดียวตายเลย
นี่เข้าที่หัวมันเลยผมมันหลายทีแล้วผมไม่มีคลิปให้ดู เต็มหัวเลยแต่บอสปืนยิงนัดเดียวจะยิงตัวไหมเราก็รู้ยิงตัวนัดเดียวไม่ตายผมยิงเสร็จผมก็ปล่อยเลยดิ แม่งที่ไหนได้ไม่ตายยิงผมตายเลย เลือดติดอยู่ที่หัวมันอยู่เลยยิงอ่ะ
ไม่รู้ว่าผมก็ยิง scav ได้เดียวตายปกติเนี่ย
ไม่ตายเนี่ยผม
ใช่แต่เอ็มยิงไม่ตายแต่ผมผมยิงตายปกติไง
ไม่ไม่รู้จะ ให้ดูไง ไม่ปกติอ่ะหลายทีแล้วหลายครั้งแล้วกับ scav เนี่ย
ไม่รู้สิ
โคตรงงเลย
ไม่รู้สินะ
เหี้ยอะไรเนี่ยไม่แล้วแล้วเลือดก็ติดอยู่ที่หัวทุกครั้งที่ผมบอกเนี่ยคือเลือดติดหัวหมดเลยอยู่ที่หัวมันน่ะ กระสุนเข้าหัวมันนี่แหละ เหี้ยอะไรวะ งงง
ไปเล่นเกียร์โซนดีกว่า
ไม่เอ้ย มาอัดคลิปไปส่งไปให้เดฟดูด้วยมัน ทำไมทำอย่างนี้
เสียงดีดหนังยางเนี่ยกูชอบจริงเลยแป้งแป้งแป้งเนี่ย